ต้องโดนคุมขังอยู่สถานที่นี้นะครับ แล้วเรา
จ้า สวัสดีแมวบางปนกรุบกรุบคะเนีย วันนี้พายายมากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ววันนี้ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวไก่
มันออกไปอาละวาดได้
วันนี้มีแนวร่วมเป็นน้องบีมากินด้วยกับยาย ยายกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวนะ วันนี้
สองมากกว่าที่ของตนนั่นเองครับและชดอาจารย์ซะเลย
ยายใส่ผักไหมอ่ะ
อะไรประมาณ
เอ๊ะ
ตัดกลับมาที่ระหว่าง
เอ๊ะ
เป้าชิงไข่มุกสวรรค์มาจากไท
พระที่เกี่ยวเจริญ
โอสถปีศาจให้
ไอโหระพาน่ะเอาใส่ไหมยาย
ทำให้เกิดนาจาออกมาเป็นเด็กชายที่มีพลังปีศาจเต็มตัวครับซึ่งพอคลอดออกมาเนี่ยก็ไม่พูดร่ำทำเพลงออกอาละวาดทันทีตั้งแต่ทารกเลยน้องแกทำลายรอบๆเมือง
น้องบีมีความสุขมากกินไปดู ยูทูบ ไป
นะครับและพลังที่โดดเด่นของเขาเนี่ยเป็นพลังไฟครับพลังเพลิง
ยายก็กินอร่อย
ใส่บ้านเมืองนี่เละเทะเลยแหมเด็กเวรช่วงนี้นึกถึงแจ็คแจ็คเด็กทารกใน The Incredible เลยนะหน้าตานี่คล้ายๆกันเลยนะฮะออกอาละวงออกอาละวาดนะฮะก่อนที่ไทอี้เจินเหลิงนะฮะจะกำราบนาจาโดยการใช้ห่วงเขียงคุณรัดคอเด็กสะกดพลังปีศาจที่ตื่นขึ้นไว้และคิดจะฆ่านาจาครับแต่พ่อของนาจาและแม่ห้ามไว้ไม่ให้ฆ่าลูกเพราะไม่ใช่ความผิดของเด็ก
ยายมันหอมมันลวกล่าแต่เนี่ย เนี่ยมันลวกจะได้หลัง
ปีศาจก็ตามนะฮะ
มะระก็เมียนใหญ่
อืม
ว่าขอดูแลนาจาและจะดูแลอย่างดีไม่ให้ออกไปก่อเรื่องกักขังไว้แต่ในวังอะไรแบบนี้ครับทำให้ชาวบ้านก็ยอมรับได้ครับซึ่งถ้านาจาทำเรื่องไม่ดีเนี่ย
อะไรมันขึ้นมาเมื่อกี้วะ
อีเจินเหลิงเนี่ยก็ได้กล่าวไว้ว่าไม่ฆ่านาจาตอนนี้ยังไงนาจา
น้องบีอร่อยไหมคะ
เขาได้ร่ายมนต์สาปคาถาฟ้าพิโรธเพื่อฆ่าโอสถปีศาจ
บีไม่เปิดพัดลมด้านโน้นมาให้นะ
หาวิธีหลุดคำสาปนี้ครับ
แม่
ครับ อะไรอ่ะ
คลุกให้น้องหน่อย
ปรุงใช่ไหม
ไม่ใช่เอาเส้น เอาเส้นขยับให้มันกระจายหน่อย
ไม่น้องก็แบบซาวๆสิลูกซาวๆ
เขาสาวยังไง
เอา เอาช้อนส้อมดึงดึงดึงตีตีอย่างเงี้ยลูก ลองทำดูดิลูก ลองทำดูดิ เอาตุ๊กตาวางก่อนน้องบีลูก
เออ
เราก็ยีเส้นนะลูก
อ้วน
เออ เราเอาเอาส้อมมาจับไว้ เออ เออ อย่างนั้นน่ะ อย่างนั้นน่ะ บีไม่ปรุงเหรอ ปรุงไหมอ่ะ
เอ
เต้ โอ้ บีได้ บีได้ภาษาเขมรกี่คำแล้วลูก ยาย ยาย ยายสอนกี่คำละ
ยายไม่ได้สอน
ใช่เหรอ ยายบอกเต้ เต้ เต้นี่คืออะไรลูก
ไม่
ไม่
ๆเต้
<laughs>
กินข้าวกับอะไรกินกับปาก
กินกับปาก ยายสอนดีมากเลย
เต้เนี่ย จะนำข้างแดโม
<laughs>
กบนะฮะเป็นองครักษ์
เป็นไงโอเคไหมบี
แดโมขังจะนำมือขัง
บีบีปรุงไหมอ่ะไม่ปรุงเหรอ อ๋อน้ำยายล้มแล้ว ดีนะยายฉลาดยายปิดฝาไว้เว้ยไม่งั้นหก
ไป เวียขัง
เส้นก๋วยเอ่อก๋วยเตี๋ยวดะทองหมูเวียเนี่ยเกิดก่อนๆนะแม่เนาะ
อืม
เฮ้ยบี เอาช้อนมาให้ยายสิลูก ช้อนสั้นน่ะเอามาให้ยายสักอันหนึ่งเนี่ยแม่ลืมอ่ะ ไหนอ้าวมีแล้วนี่หว่า นึกว่าไม่มี <laughs>
ต้มน้ำ ก็เอามาให้ตั้งนานแล้ว
กินข้าวด้วยหนู
โอ้เป็นไงสะเนาะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปถ่ายถ่ายไปถ่ายมาก็หิวก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันน่ะ เห็นยายกินน่ากินมากเลยอ่ะ ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะสิกินก๋วยเตี๋ยวก่อน จ้า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ